สวัสดีครับ วันนี้ผมแอดมินสกังเกอร์ วันนี้ผมจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon Dokkan เป็นเซิร์ฟเวอร์โปเกมอนที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวฟาร์มของเก็บเวล เพื่อเอามาแข่งยิมแล้วก็ลงลีก เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะเป็นการพาทัวร์ spawn นะครับผม spawn จะมี เอ็น พี ซี เกิดต่างๆ นานานะครับผม จะเป็นทั้ง เอ็น พี ซี Quest เอ็น พี ซี รายวัน เอ็น พี ซี รายสัปดาห์ หรือว่า เอ็น พี ซี ที่เอาไว้สู้เพื่อรับของนะครับผม จะมีเกิดตาม spawn ทั้งหมดเลยตรงนี้ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู shop นะครับผม shop ของเซิร์ฟเราจะขึ้นทางนี้แล้วก็ไปตรงลานวงกลมตรงนู้นครับ นี่ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้คือที่ที่เอาไว้สุ่มโปเกมอน หรือสุ่มของต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมีการซื้อของด้วย ชั้นล่างจะเป็นกล่องสุ่มหมดเลยครับ กล่องสุ่มนี้สามารถดู rate การ drop ได้ที่หน้าเพจของทางเซิร์ฟเวอร์ครับผม อันนี้คือการเอาสุ่มกล่องหิน mega เอามาแลกหิน mega ได้นะครับผม กล่องนี้เลย ต่อไปจะเป็นชั้นสองครับ ชั้นสองกับชั้นสามเนี่ยคือของที่เอาไว้ขายครับ นี่ครับ แบงค์แบงค์ตรงนี้ไม่ต้องเติมก็ได้ครับ สามารถฟาร์มหรือว่าไปขุดแร่เพื่อเอามาแลกเป็นเงิน เอามาซื้อ ที เอ็ม ได้ครับ ส่วนถ้าเป็นชั้นบน ชั้นบนตรงนี้จะมีเป็นพวกเบอร์รี่ พวกของใส่ให้โปเกมอนนะครับ อันนี้อ่ะเป็นเกี่ยวกับร้านค้าทั้งหมด ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ครับ ตรงนี้ร้านเล็กๆตรงนี้ก็คือเอาไว้ขายของครับ ขายของที่เอาไว้เกี่ยวกับฟาร์มมาได้ ต่างๆจะได้ประมาณนี้อ่าส่วนชั้นสองก็เช่นเดียวกันครับ แต่น่าจะเป็นแร่ เป็นแร่ แร่ต่างๆ ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือธนาคาร ธนาคารเอาไว้สำหรับแลก แลกเป็นแบงค์ แลกเป็นเหรียญตรงนี้ครับผม ฟาร์มได้ก็เอาไว้แลกเป็นเหรียญตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นเหมือนกันหมด ต่อไปครับ ที่สุดท้ายตรงนี้ ตรงนี้คือที่ที่เอาไว้ขายของเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายครับ สามารถฟาร์มเพื่อมาเอามาซื้อของตรงนี้ได้เลย นี่ราคา ห้า บาทได้หมดเลย ส่วนต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดวาร์ป จุดวาร์ปของเซิร์ฟเวอร์นี้ เซิร์ฟเวอร์นี้จุดวาร์ปจะอยู่ตรงพีระมิดตรงนู้นครับผม พีระมิดสีส้มตรงนู้น นี่ เดินไปตรงนี้ ตรงนี้ก็มี เอ็น พี ซี นะครับผม สามารถมารับ quest ทำได้ นี่ นี่ นี่คือจุดวาร์ปของเซิร์ฟนี้ครับผม เป็นจุดวาร์ปเกี่ยวกับ biome ต่างๆครับภายในเซิร์ฟ จะมีการวางจุดวาร์ปไว้ทั้งหมดเลย นี่ เดินมาจาก spawn อ่ะ มันไกลเกินไป เราสามารถทับวาร์ปเพื่อมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับผม ด้วยคำสั่งทับ warp gate ทับ warp gate จะทำให้เราวาร์ปมาอยู่ตรงนี้นะครับผม สามารถเข้าไปในที่ต่างๆได้เลย ต่อไปนะครับผมคือการฟาร์มเวลนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปที่ฟาร์มเวลเบื้องต้นของผู้เล่นใหม่นะครับผม ที่ฟาร์มเวลเบื้องต้นของผู้เล่นใหม่จะอยู่ตรงฝั่งนู้นทั้งหมดเลยนะครับผม ฝั่งนู้นทั้งหมดจะเป็นการเกี่ยวกับฟาร์มเวลหรือเกี่ยวกับฮิวโปเกมอนนะครับ ตรงนี้คือที่เก็บเวลของผู้เล่นใหม่นะครับผม จะมี lucky level น้อยๆ ให้มาเก็บได้ อันนี้คือ lucky level เบื้องต้นนะครับผม ถ้าสมมติ ผู้เล่นจะฮิวโปเกมอนของตัวเองนะครับผม ต้องเดินกลับไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ที่อยู่ตรงนี้ครับ โปเกมอนเซ็นเตอร์ที่อยู่ตรงนี้ ถ้าสมมติมันไกลมากเกินไป เราอยู่ที่ฟาร์มเวล เราอยากมา เราสามารถใช้คำสั่งทับ warp พี ซี ได้ครับ มันจะทำให้เรามาโผล่ในโปเกมอนเซ็นเตอร์ได้เลย ต่อไปนะครับผม ผมจะมาสาธิตการทำ quest รายวันของเซิร์ฟนี้นะครับผม quest รายวันของเซิร์ฟนี้สามารถรับได้ที่ราชาที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตรงนี้ครับ ราชาพอรับ quest จากราชาเสร็จ เขาจะให้เราไปหาอัศวินของเขานะครับผม อัศวินของเขาจะอยู่ตรง ปราสาทตรงนี้ครับผม พอรับ quest ส่ง quest ที่อัศวินเสร็จ อัศวินจะให้ quest ตรงนี้มาครับ quest ตรงนี้คือการเอาไข่ไก่ สิบหก อันไปให้กับคนที่อยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวผมพาไป ชายชุดดำที่อยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าเขาต้องการไข่ไก่ สิบหก อัน พอผมมีไข่ไก่ สิบหก อันปุ๊บ ผมก็จะสำเร็จ quest แล้วก็มารับ quest complete ได้ตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นส่วนของการวาร์ปไปที่ต่างๆนะครับผมคำสั่งวาร์ปไปที่ต่างๆ คำสั่งแรกที่ผมจะบอกนะครับ คือคำสั่ง warp อี วี เอส ครับ การ warp อี วี เอส นี้คือการวาร์ปไปที่ฟาร์ม อี วี จะมี อี วี เอส ให้เก็บต่างๆ จะมี อี วี เอส Speed Attack Special Attack Special Def แล้วก็ Def ครับ ตัวพวกนี้สามารถเก็บ อี วี เอส ได้ แล้วก็จะมีการให้เก็บเวลที่สูงกว่าตรง spawn ครับ lucky พวกนี้จะเป็น lucky ที่เลเวลสูง ต่อไปนะครับผมจะเป็นการวาร์ปไปที่ key farm นะครับผม วาร์ป key farm พอมาถึง warp key farm เสร็จนะครับผม เราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้จะมีโปเกมอนเทรนเนอร์หลายสิบตัวเลยนะครับผม การสู้กับโปเกมอนเทรนเนอร์พวกนี้เราจะได้เหรียญสีรุ้งมานะครับผม เหรียญสีรุ้งมีหน้าที่เอาไว้แลกของตรง spawn ครับ ของตรง spawn สามารถแลกได้ หรือเราสามารถเอาเหรียญสีรุ้งพวกนี้เอาไปแลกเป็นท่าต่างๆของโปเกมอนได้ครับ ต่อไปนะครับผมคือการวาร์ปไปโลกสร้างบ้านนะครับผม การวาร์ปไปโลกสร้างบ้านนั้น เราต้องเข้าผ่านประตูนี้ครับ ตรง spawn นี่ นี่คือโลกสร้างบ้านนะครับผม เราสามารถสร้างอะไรก็ได้ตรงนี้ได้เลย สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon Dokkan ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าสนใจหรือว่างไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เข้ามาเล่นกันได้ เซิร์ฟเวอร์มีกิจกรรมทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม อย่างต่ำก็ประมาณ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ครับผม จะมีกิจกรรมเสริมต่างๆเข้ามาถ้าหากแอดมินมีเวลาจัดนะครับ อันนี้มีการแจกของมากมายทุกๆวันอยู่แล้ว สามารถเข้ามาล็อกอินเพื่อรับของได้เลยนะครับผม ส่วนเว็บและลิงก์ดาวน์โหลดก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อหรือสอบถามเรื่องราวต่างๆของเซิร์ฟ สามารถติดต่อผ่านทางเพจหรือกลุ่มทาง Discord ของเซิร์ฟได้เลยนะครับผม อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ